สวัสดีค่ะทุกคนพบกับปริมใน Want to Know นะคะ วันนี้ปริมมีคดีของเด็กชายวัย 15 ปี นามว่า John McCabe มาแชร์ให้กับทุกคนได้รับฟังกันค่ะ โดยคดีนี้มันเกิดขึ้นในปี 1969 และกว่าจะไขคดีได้เนี่ย เวลามันก็ล่วงเลยผ่านมาถึง 42 ปีเลยทีเดียวค่ะ เรื่องราวทั้งหมดมันมีที่มาที่ไปอย่างไร ไปรับฟังกันเลยค่ะ Jonh McCabe เขาเกิดเมื่อวันที่ 13 มีนาคม ปี 1954 โดยในปี 1969 นั้น เขาอายุได้ 15 ปี เขาอาศัยอยู่ในทูคสเบอรีซึ่งเป็นเมืองในมิดเดิลเซ็กซ์เคาน์ตี้ รัฐแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา John เป็นเด็กที่เติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่อบอุ่น ซึ่งประกอบไปด้วย บิลผู้เป็นพ่อ เขามีอาชีพเป็นวิศวกร เอเวอลิน ผู้เป็นแม่ เธอทำงานที่ห้องสมุดของโรงเรียนแห่งหนึ่ง เดบบี้ พี่สาววัย 17 ปี และโรเบอร์ตา น้องสาววัย 6 ขวบ คนในครอบครัวต่างบอกว่า John เป็นเด็กร่าเริง ขี้เล่น และก็ชอบแกล้งคนอื่นแบบนิดๆหน่อยๆ ให้ทุกคนอมยิ้มและมีเสียงหัวเราะ โดยเดบบี้เธอเล่าว่าเธอจำได้ว่าครั้งหนึ่ง เธอเปิดตู้เสื้อผ้าและพบเข้ากับตั๊กแตนเต็มตู้ไปหมด ซึ่งมันก็ไม่ใช่ฝีมือใครอื่นที่ไหน มันก็คือฝีมือ John น้องชายของเธอนั่นเองค่ะ แถม John ยังชอบชวนโรเบอร์ตาน้องสาววัย 6 ขวบ ออกไปเล่นสนุกด้วยกันนอกบ้านอยู่บ่อยครั้ง และส่วนใหญ่เวลาที่พวกเขากลับเข้าบ้าน มักจะตัวมอมแมมกลับมาเสมอ และในบางครั้ง John ก็นำสัตว์ที่เขาชื่นชอบกลับบ้านมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นกบหรือห่าน และในวันที่ 26 กันยายน ปี 1969 ที่โรงเรียนของ John มีการจัดงานเลี้ยงเต้นรำที่ Knights of Columbus Hall โดย John ได้บอกกับพ่อแม่ว่าเขาขอไปงานเลี้ยงนี้ได้ไหม เขาอยากไปสนุกกับเพื่อนๆ ซึ่งพ่อกับแม่ของ John ก็ตอบตกลงค่ะ John ดูจะตื่นเต้นกับงานเลี้ยงนี้มาก เขาอาบน้ำและแต่งตัวอย่างเนี้ยบ และก็ออกบ้านไปในช่วงค่ำๆ โดยงานเลี้ยงจะจัดถึงเวลา 23 นาฬิกา และ John ก็ได้บอกกับเอเวลินผู้เป็นแม่ว่า เขาน่าจะกลับถึงบ้านประมาณเที่ยงคืน และเมื่อเวลาล่วงเลยมาจนถึงช่วงเวลาที่ John จะต้องกลับบ้าน เอเวลินเธอก็คอยมองออกไปนอกหน้าต่าง เพื่อเช็คว่า John กลับมาถึงบ้านหรือยัง แต่ก็ไม่มีวี่แววว่า John จะกลับมาเลยค่ะ และเมื่อเลยเวลาเที่ยงคืน เอเวลินเธอก็ตัดสินใจออกจากบ้านและขับรถไปยังโรงเรียนของ John เธอขับรถวนอยู่รอบๆโรงเรียน และตะโกนเรียกชื่อลูกชายของเธออยู่หลายต่อหลายรอบ แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะพบเจอ John เลยค่ะ ณ นาทีนั้น เอเวลินเธอก็รู้สึกได้ว่า มันจะต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับลูกชายของเธอแน่ๆ และเธอก็ภาวนาว่าขออย่าให้มีเรื่องร้ายๆอะไรเกิดขึ้นกับ John เลย บางที John อาจจะแวะไปที่บ้านของเพื่อน และก็อาจนอนค้างที่นั่น ต่อมาในเช้าวันรุ่งขึ้น ซึ่งก็คือวันที่ 27 กันยายน ปี 1969 มีเด็กน้อย 3 คนกำลังเดินผ่านพื้นที่รกร้างแห่งหนึ่งบนถนนเมเปิลในเมืองโลเวลซึ่งเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ใกล้กับทรูคส์เบอรีใช้เวลาขับรถเพียง 30 นาที โดยขณะที่เด็กทั้ง 3กำลังเดินอยู่นั้น พวกเขาได้พบเข้ากับร่างไร้วิญญาณของเด็กชายคนหนึ่ง ซึ่งต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ยืนยันว่าร่างที่พบนี้คือ Jonh McCabe เด็กชายวัย 15 ปี โดยจากสภาพที่เห็นเนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่า John ถูกฆาตกรรมอย่างทารุณพอสมควรค่ะ โดยร่างของ John ถูกมัดมือ มัดเท้า โดยเชือกแยกส่วนกัน และยังมีเชือกอีกเส้นหนึ่งที่ผูกข้อเท้าของเขา เชื่อมโยงไปยังปลายเชือกอีกด้านหนึ่งที่ผูกกับคอของเขา นอกจากนี้ John ยังถูกเทปกาวปิดปากและปิดตาเอาไว้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่โหดร้ายมากๆใช่ไหมล่ะคะทุกคน มันโหดร้ายซะจนเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่กล้าบอกรายละเอียดเหล่านี้ให้กับ Evelyn ผู้เป็นแม่ของ John ได้รับฟังโดยตรง ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงแจ้งไปยังครอบครัวแมคเคบเพื่อให้พวกเขารับทราบเรื่องว่า John ได้เสียชีวิตไปแล้ว และได้เรียกตัวบิลผู้เป็นพ่อมาคุยเป็นการส่วนตัว โดยบิลได้พาเจ้าหน้าที่ตำรวจลงไปพูดคุยที่ห้องใต้ดิน เจ้าหน้าที่ได้เล่ารายละเอียดของการฆาตกรรม John ให้กับเขาฟัง โดยในขณะเดียวกันนั้น Evelyn เธอก็รู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลค่ะ เธอรับรู้ได้ว่ามันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจปกปิดเธออยู่ Evelyn เธอสงสัยและอยากรู้มาก เธอจึงหาทางแอบฟังค่ะ โดยเธอสังเกตเห็นว่าในห้องน้ำมันมีช่องระบายอากาศอยู่ เธอจึงสามารถได้ยินบทสนทนาทั้งหมดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพูดคุยกับสามีของเธอ Evelyn เธอทรุดลงตรงนั้นเลยค่ะ เธอนอนลงไปกับพื้นห้องน้ำแล้วก็ร้องไห้อย่างหนัก ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นำตัวบิลไปยืนยันว่าร่างของเด็กชายที่พบนี้คือ Jonh McCabe จริงๆ ส่วนในพื้นที่เกิดเหตุนั้น เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการเก็บหลักฐานต่างๆ ได้แก่เชือกที่ใช้ผูกมัดเหยื่อ เทปกาวที่ใช้ปิดปากและปิดตาเหยื่อ เสื้อผ้าและรองเท้าของเหยื่อ เพื่อส่งตรวจสอบทางนิติเวช และจากการตรวจสอบ เจ้าหน้าที่ก็พบลายนิ้วมือบางส่วน และต้องบอกก่อนนะคะ ว่าคดีนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในปี 1969 ซึ่งการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์นั้นมันยังไม่ก้าวหน้าเท่าไหร่ค่ะ ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงทำได้เพียงเก็บหลักฐานต่างๆเหล่านี้เอาไว้ แต่ยังไงก็ตาม ใช่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไม่มีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมเลย เพราะในคดีนี้มีพยาน 2-3 คนด้วยกันที่เข้ามาให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยพยานคนหนึ่ง เขาเล่าว่าในคืนเกิดเหตุนั้น เขาเห็นรถคันหนึ่ง มันจอดอยู่ใกล้ๆกับพื้นที่เกิดเหตุ โดยรถคันดังกล่าวนั้น มันเป็นรถเชฟโรเลตอิมพาลาปี 1965 สีเลือดหมู ส่วนพยานอีกคนหนึ่ง เขาเล่าว่าในคืนนั้น เขาเห็นจอห์นกำลังโบกรถอยู่ และก็มีรถคันหนึ่งจอดรับจอห์น ซึ่งรถคันดังกล่าวนั้นก็ไม่ใช่รถของใครที่ไหนค่ะ พยานคนนี้เขาบอกว่าเขาเห็นเด็กนักเรียนโรงเรียนเดียวกัน นั่งอยู่ในรถ2คน ซึ่งได้แก่ไมเคิลเฟเรล่าอายุ 16 ปี และแนนซี่วิลเลียมส์ เพื่อนสาวของไมเคิล เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับเบาะแสดังกล่าว พวกเขาจึงเรียกไมเคิลกับแนนซี่ไปสอบปากคำ ซึ่งไมเคิลบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเขาไม่ได้รู้จักกับจอห์นเป็นการส่วนตัว เขาเห็นว่าจอห์นเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกับเขา ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็เคยพบเจอจอห์นประมาณ 2-3 ครั้ง เขาเห็นว่าจอห์นกำลังยืนโบกรถอยู่ เขาก็เลยจอดรับ แล้วก็ขับรถไปยังงานเลี้ยงเต้นรำ หลังจากนั้นพวกเราก็แยกย้ายกัน ซึ่งคำให้การของแนนซี่ก็เหมือนเช่นเดียวกับไมเคิลค่ะ ต่อมาไมเคิลเขาบอกว่าหลังจากที่พวกเราแยกย้ายกันไปแล้วเนี่ย เขาก็เดินไปหาเพื่อนของเขาคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าวอเตอร์เชลลี่ เด็กหนุ่มวัย 17 ปี เมื่อพวกเราพูดคุยกันอยู่สักพักใหญ่วอเตอร์ก็ชวนเขาออกไปข้างนอก โดยวอเตอร์เขาอาสาเป็นคนขับรถ โดยใช้รถส่วนตัวของเขาเอง ทั้งสองขับรถไปรอบๆบริเวณใกล้เคียง เพื่อหาสถานที่นั่งดื่ม ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่ารถของวอเตอร์เป็นรถเชฟโรเลตอิมพาลาปี 1965 สีเลือดหมู ซึ่งมันบังเอิญเหมือนรถที่พยานคนแรกบอกว่าเขาพบเห็นรถลักษณะดังกล่าว จอดอยู่ใกล้ๆกับสถานที่เกิดเหตุค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้นำกำลังเข้าตรวจค้นรถของวอเตอร์ แต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆภายในรถ ไม่มีเบาะแสหรือหลักฐานใดๆที่สามารถเชื่อมโยงไปยังคดีของจอห์นได้ เจ้าหน้าที่นำตัววอเตอร์เข้าเครื่อง polygraph test หรือเครื่องจับเท็จ เจ้าหน้าที่ตำรวจทำการซักถามคำถามกับวอเตอร์ต่างๆนานา และผลก็ออกมาว่าเขาไม่ผ่านการทดสอบค่ะ แต่ก็อย่างที่รู้ๆกันว่าเครื่อง polygraph test นั้นมันเชื่อถือไม่ได้ 100% เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงไม่สามารถกล่าวหาวอเตอร์ว่าเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ได้ ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ดำเนินการค้นหาผู้ต้องสงสัยคนอื่นๆ โดยพวกเขาพุ่งเป้าไปที่พ่อค้ายาเสพติดและคนเร่ร่อนในพื้นที่ รวมไปถึงกลุ่มเด็กนักเรียนโรงเรียนเดียวกันกับจอห์น แต่ก็ไม่พบเบาะแสหรือหลักฐานใดๆเพิ่มเติม ทำให้คดีนี้ไม่ค่อยคืบหน้า จนกระทั่งในปี 1974 หรือ 5 ปีต่อมา เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ตัวผู้ต้องสงสัยคนหนึ่ง เป็นชายนามว่าริชาร์ดแซนทอส โดยสาเหตุที่เขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยนั้น เนื่องจากว่าเขาเคยก่ออาชญากรรมที่มีลักษณะคล้ายกับคดีของ John เขาได้ลักพาตัวเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ขณะที่เธอเดินอยู่บนถนน เขาจับเธอมัดมือไพล่หลัง มัดเท้าของเธอเอาไว้ แล้วก็ใช้เทปกาวพันปิดตาและปากของเธอ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการตรวจสอบในเชิงลึก พวกเขากลับพบว่าริชาร์ดแซนทอสไม่น่าจะใช่คนร้ายในคดีของ John ค่ะ ดังนั้นเขาจึงหลุดจากการเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ไป และเชื่อไหมคะทุกคนว่าคดีนี้ไม่มีความคืบหน้าใดๆเลย มาถึง 31 ปีด้วยกัน แม้ว่าทางครอบครัวแมคเคบจะไม่ยอมแพ้ พวกเขารอคอยความยุติธรรมที่หวังว่าสักวันหนึ่ง John จะได้รับมัน แต่นั่นมันก็เป็นการรอคอยที่ทรมานมากเหมือนกันค่ะ โดยในเดือนพฤศจิกายนปี 2000 เพื่อนสมัยเรียนของ John คนหนึ่ง เขาชื่อว่าแจ็ควอร์ด เขาบอกว่าเขามีข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับคดีของ John โดยเขาเล่าว่าเมื่อไม่นานมานี้ เขาได้ไปพบปะสังสรรค์กับกลุ่มเพื่อนสมัยเรียน โดยหนึ่งในนั้นมีไมเคิลฟอเรล่า และในขณะที่พวกเรากำลังนั่งดื่มและพูดคุยกันอยู่นั้น จู่ๆไมเคิลก็พูดขึ้นมาว่า ฉันรู้ว่าใครเป็นคนลงมือฆาตกรรม Jonh McCabe คนคนนั้นก็คือวอเตอร์เชลลี่ และสาเหตุที่วอเตอร์เขาฆาตกรรม John ก็คือปมขัดแย้งเรื่องผู้หญิง เธอคนนั้นมีชื่อว่ามาล่าชายเนอร์ โดยในตอนนั้นเธออายุเพียงแค่ 13 ปี และเธอก็ได้ออกเดทกับวอเตอร์ หลังจากเกิดคดีของ John ได้ไม่นาน และต่อมาตอนที่เธออายุได้ 17 ปี เธอก็ได้แต่งงานกับวอเตอร์ แต่มันก็เป็นการแต่งงานในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น ก่อนที่พวกเขาจะลงเอยด้วยการหย่าร้างกัน ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ออกมาให้ความเห็นว่ามาล่าเธออาจจะแอบปลื้ม John อยู่ณขณะนั้น และมันสร้างความไม่พอใจให้กับวอเตอร์ที่มีความสนใจในตัวเธออยู่ ซึ่งบรรดาคนรู้จักกับวอเตอร์ต่างบอกว่าตัววอเตอร์นั้นเป็นพวกขี้อิจฉา และเขามักมีนิสัยบางอย่างที่ไม่ค่อยโอเคค่ะ และเมื่อข้อมูลนี้หลุดไปถึงหูเจ้าหน้าที่ตำรวจ แทนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการตรวจสอบข้อเท็จจริง พวกเขากลับไม่ให้น้ำหนักของเรื่องราวนี้ค่ะ พวกเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องตรวจสอบอะไร มันก็แค่คำกล่าวอ้างเฉยๆ จนกระทั่งในปี 2003 เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ทำการตรวจค้นบ้านของไมเคิล ซึ่งบ้านของเขาตั้งอยู่ที่เซเลม ในรัฐนิวแฮมป์เชียร์ อยู่ห่างจากทูคส์เบอรีไปประมาณ 16 ไมล์ หรือราวๆ 25 กิโลเมตร ไมเคิลเขามีอาชีพเป็นคนขับรถโฟล์คลิฟต์ โดยเขาอาศัยอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวนี้กับแนนซี่ผู้เป็นภรรยา ซึ่งถ้าทุกคนยังพอจำกันได้นั้น แนนซี่ก็คือเด็กสาวที่นั่งอยู่บนรถกับเขาในตอนที่เขาจอดรถรับจอห์นขึ้นมานั่นเองค่ะ และจากการเข้าตรวจค้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่พบเบาะแสหรือหลักฐานใดๆที่เชื่อมโยงมายังคดีของจอห์นค่ะ และคดีนี้มันก็เรื่อยๆเอื่อยๆมาอีก 4 ปี โดยในปี 2007 มีทนายความเขตคนใหม่นามว่าเจอรี่ ลีโอนี่ได้รื้อคดีของจอห์นมาตรวจสอบใหม่ทั้งหมดอีกครั้ง และเขาก็ได้เห็นตัวละครใหม่ปรากฏขึ้น จากการสัมภาษณ์ไมเคิลครั้งล่าสุดเมื่อปี 2003 ซึ่งชื่อนี้เนี่ยไม่เคยปรากฏมาก่อนในก่อนหน้านี้ค่ะ ไม่ว่าจะผ่านการสัมภาษณ์มากี่ครั้ง ในการสัมภาษณ์ครั้งล่าสุดของไมเคิลเขาเล่าว่าหลังจากที่เขาจอดรถรับจอห์นในคืนนั้น เมื่อไปถึงงานเลี้ยงเต้นรำเขาก็ได้แยกย้ายกับแนนซี่แฟนสาวของเขา เขาได้เดินไปหาวอเตอร์ และนี่ก็คือ story เดิมค่ะ แต่ story ใหม่ที่เขาเล่าก็คือ มันไม่ได้มีแค่วอเตอร์เท่านั้น มันมีชายอีกคนหนึ่งค่ะ เขามีชื่อว่าเอ็ดเวิร์ด อัลเลน บราวน์ และเบาะแสนี้แหละค่ะทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตามหาตัวเอ็ดเวิร์ด แต่ทว่าเอ็ดเวิร์ดเขาย้ายไปอยู่ที่รัฐนิวแฮมเชียร์หลังจากที่เขาเกษียณออกจากกองทัพอากาศเมื่อไม่นานมานี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เดินทางไปหาเอ็ดเวิร์ดถึงนิวแฮมเชียร์และสอบถามเขาเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมด แต่เอ็ดเวิร์ดตอบกลับเจ้าหน้าที่ตำรวจมาว่า ผมไม่รู้เรื่องเลย ผมไม่เคยรู้จักกับ Jonh McCabe มาก่อน และก็ไม่เคยได้ยินเรื่องราวของเขาด้วย ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนเขาจะมองออกค่ะ ว่าเอ็ดเวิร์ดปกปิดอะไรบางอย่างอยู่ เพราะเขามีท่าทีที่ไม่ปกตินัก และที่สำคัญก็คือการที่เอ็ดเวิร์ดเขาบอกว่าเขาไม่เคยได้ยินเรื่องราวของจอห์นมาก่อนนั้น มันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ เพราะคดีของจอห์นมันดังมากๆในพื้นที่ แถมตัวเอ็ดเวิร์ดเองก็เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันกับจอห์น และบ้านของเขาก็ยังอยู่ในละแวกเดียวกันกับบ้านของจอห์นอีกด้วย โดยหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพูดคุยกับเอ็ดเวิร์ดไปได้ไม่กี่วัน เจ้าหน้าที่ก็ได้รับโทรศัพท์จากแคโรลิน ซึ่งก็คือภรรยาของเอ็ดเวิร์ดค่ะ เธอโทรมาบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า ฉันคิดว่าสามีของฉันเนี่ยกำลังโกหกพวกคุณอยู่ เพราะเมื่อประมาณ 20-25 ปีก่อน เขาเคยบอกกับฉันว่า เขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมเด็กหนุ่มคนหนึ่งในตอนที่เขากำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่น และถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้รับรู้ข้อมูลนี้จากแคโรลิน แต่มันก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่จะพิสูจน์ได้ว่าเอ็ดเวิร์ดเขาพูดโกหก ดังนั้นคดีนี้จึงวนกลับมาอยู่ใน loop เดิมอีกครั้ง ซึ่งสิ่งนี้มันเหมือนได้ทลายความหวังของคนในครอบครัวแมคเคบที่พวกเขาไม่ยอมแพ้ และเฝ้ารอความยุติธรรมวันแล้ววันเล่า และในอีก 4 ปีต่อมา ซึ่งก็คือปี 2011 นักสืบคนใหม่ได้รับมอบหมายให้เข้ามาทำคดีนี้ เธอมีชื่อว่าลินดาคอฟลิน เธอมีความมุ่งมั่นอย่างมากที่จะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับจอห์นและคนในครอบครัว โดยสิ่งแรกที่เธอทำก็คือ เธอเรียกตัวเอ็ดเวิร์ดมาสอบปากคำถึง 2 ครั้ง และให้เขาเข้าเครื่อง polygraph test ซึ่งผลก็ออกมาว่าเขาไม่ผ่านการทดสอบค่ะ หลังจากนั้นเอ็ดเวิร์ดเขาก็ยอมรับสารภาพค่ะ เขาบอกว่าไมเคิลกับวอเตอร์เป็นคนลงมือสังหารจอห์น และคำสารภาพนี้ล่ะค่ะ ก็นำไปสู่การจับกุมตัวพวกเขาทั้ง 3 คน โดยเอ็ดเวิร์ด อัลเลน บราวน์ถูกสั่งฟ้องในข้อหาทำตามคำสั่ง ส่วนไมเคิล เฟเรล่ากับวอเตอร์ เชลลี่ถูกสั่งฟ้องในข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนา และนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับครอบครัวแมคเคบที่พวกเขาเฝ้ารอความยุติธรรมมานานถึง 42 ปี โดยการพิจารณาคดีจะมีขึ้นในอีก 2 ปี และทั้ง 3 จะถูกพิจารณาคดีแยกกัน โดยเอ็ดเวิร์ดเขาได้ทำข้อตกลงกับศาลว่าเขาไม่ขอรับโทษจำคุกเพื่อแลกกับการที่เขาเป็นพยานในคดีของจอห์น และในเดือนมกราคมปี 2013 การพิจารณาคดีในส่วนของไมเคิล เฟเรล่าก็ได้เริ่มขึ้น โดยเอ็ดเวิร์ดเขาได้เข้าร่วมการพิจารณาคดีในฐานะพยาน เขาได้เล่ารายละเอียดของการฆาตกรรมจอห์นต่อศาล โดยเขาเล่าว่าในคืนเกิดเหตุนั้นเขาดูทีวีอยู่ที่บ้าน และในเวลาประมาณ 22:30 น.ไมเคิลกับวอเตอร์ก็มาหาเขาที่บ้าน พวกเขาบอกว่าต้องการความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าให้ช่วยเรื่องอะไร เขาก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะ เขาเดินไปขึ้นรถของวอเตอร์ ซึ่งก็คือรถเชฟโรเลตอิมพาล่าปี 1965 สีเลือดหมู พวกเขาขับรถไปยัง Knights of Columbus Hall สถานที่จัดงานเลี้ยงเต้นรำของโรงเรียน โดยในระหว่างทางนั้น วอเตอร์ก็ได้บอกกับเอ็ดเวิร์ดว่าตอนนี้เขากำลังมองหาเด็กหนุ่มคนหนึ่ง เขาอยากจะจับตัวเด็กคนนั้นมาสั่งสอนสักหน่อย เพราะเด็กคนนั้นชอบมายุ่งวุ่นวายกับมาล่า แฟนสาวของเขา พวกเขาจับตาดูจอห์นจนกระทั่งงานเลี้ยงเต้นรำสิ้นสุดลง เด็กนักเรียนทยอยกันกลับบ้าน จอห์นในขณะนั้นเขากำลังยืนโบกรถขออาศัยติดรถคนในละแวกนั้นกลับ ทันใดนั้นวอเตอร์ก็ได้ขับรถไปจอดข้างๆจอห์นแล้วให้ไมเคิลลงจากรถไปลากตัวจอห์นขึ้นมา ไมเคิลทำตามคำสั่งของวอเตอร์ เขาจับจอห์นโยนไปที่นั่งผู้โดยสารเบาะหลังของรถที่มีเอ็ดเวิร์ดนั่งอยู่ จากนั้นไมเคิลก็เดินขึ้นรถมานั่งเบาะโดยสารด้านหน้า ข้างวอเตอร์คนขับ แล้วพวกเขาก็ขับรถไปยังพื้นที่รกร้างบนถนนเมเปิล เมื่อจอดรถสนิท เอ็ดเวิร์ดก็ผลักจอห์นลงจากรถ จากนั้นวอเตอร์ก็เข้ามาสมทบ เขาให้เอ็ดเวิร์ดจับตัวจอห์นเอาไว้ เพื่อให้ไมเคิลมัดจอห์น โดยไมเคิลเขาผูกเชือกมัดข้อเท้าของจอห์นเอาไว้ จากนั้นเขาก็เอาเชือกอีกเส้นหนึ่งพันรอบข้อเท้าผูกโยงเข้ากับคอของจอห์น แล้วพวกเขาก็ช่วยกันเอาเทปกาวมาปิดปากและตาของจอห์น โดยสภาพของจอห์นในตอนนั้นก็คือ เขานอนคว่ำหน้า และพยายามจะดิ้นให้หลุดจากการถูกจับมัด และก่อนที่ทั้ง3คนจะทิ้งจอห์นไว้อย่างนั้นเนี่ยนะคะ พวกเขาก็พูดกับจอห์นว่านี่คือการสั่งสอนที่แกบังอาจมายุ่งกับมาล่า หลังจากนั้นพวกเขาก็ขับรถไปนั่งดื่มที่บาร์กันต่อ ก่อนที่จะชวนกันขับรถกลับมาดูจอห์นเพื่อที่จะปล่อยจอห์นไป แต่เมื่อพวกเขาขับรถกลับมายังจุดเกิดเหตุ ไมเคิลกับวอเตอร์เดินลงจากรถไปหาจอห์น แล้วพวกเขาก็เดินกลับมาในเวลาอันรวดเร็ว พวกเขารีบขับรถออกไป โดยในระหว่างทางนั้น พวกเขาก็บอกกับเอ็ดเวิร์ดว่าจอห์นไม่หายใจแล้ว หลังจากนั้นพวกเขาก็ขับรถไปส่งเอ็ดเวิร์ดที่บ้าน ซึ่งเอ็ดเวิร์ดเขาเล่าว่าหลังจากที่เขากลับมาถึงบ้าน เขาแทบจะจำอะไรไม่ได้เลยค่ะ เขาสับสนไปหมด เขาบอกว่าเขานอนร้องไห้อยู่บนเตียงทั้งคืน และการที่ตัวเขาไม่กล้าเอ่ยปากบอกความลับนี้ แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจมานานนับ 40 กว่าปี นั่นก็เพราะว่าเขากลัวไมเคิลค่ะ โดยไมเคิลเขาขู่ว่าถ้านายปากโป้ง นายจะไม่ได้มีลมหายใจอยู่บนโลกนี้อีกต่อไป ทางด้านไมเคิลนั้นเขาได้พูดต่อศาลว่าสิ่งที่เอ็ดเวิร์ดเล่ามานั้นไม่เป็นความจริงค่ะ และในการไต่สวนนี้ฝ่ายจำเลยได้เรียกตัวมาล่าไชเนอร์มาให้การต่อศาล โดยมาล่าเธอกล่าวว่าจอห์นไม่เคยจีบเธอ และเขาก็ไม่เคยมีท่าทีว่าจะสนใจเธอเลย และหลังจากที่เกิดคดีฆาตกรรมจอห์นขึ้น เธอก็ได้เริ่มออกเดทกับวอเตอร์จริง เธอบอกว่าเธอไม่รู้จริงๆนะว่าวอเตอร์มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีของจอห์น เพราะถ้าเธอรู้ว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวทั้งหมดนี้ เธอคงไม่ตัดสินใจแต่งงานกับเขา และสาเหตุที่เราหย่าร้างกันนั้นเป็นเพราะว่าวอเตอร์เขามักจะใช้ความรุนแรงกับเธอ แถมเขายังเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงเกินกว่าเหตุ ต่อมาฝ่ายจำเลยก็ได้เรียกตัวนักสืบลินดาคอฟลินขึ้นให้การต่อศาล รวมถึงได้เรียกตัวบิลแมคเคฟพ่อของจอห์นขึ้นกล่าวต่อศาลก่อนที่จะสิ้นสุดการพิจารณาคดี โดยการพิจารณาคดีในครั้งนี้คณะลูกขุนใช้เวลานานกว่า 5 ชั่วโมง ก่อนที่จะอ่านคำพิพากษา ซึ่งผลการตัดสินออกมาไม่ค่อยจะโอเคกับครอบครัวแมคเคฟเลยค่ะ โดยศาลได้ตัดสินว่าไมเคิล ฟอเรล่าไม่มีความผิดและเชื่อไหมคะว่าบิลผู้เป็นพ่อเขาใจสลายและก็ตกอยู่ในภาวะเครียดอย่างรุนแรง และในอีก 4 วันต่อมา เขาก็ได้เสียชีวิตลง โดยหลุมฝังศพของเขาได้ตั้งอยู่ข้างๆหลุมฝังศพของจอห์นผู้เป็นลูกชาย ต่อมาในวันที่ 3 กันยายนปี 2013 หรือในอีก 7 เดือนต่อมา การพิจารณาคดีในส่วนของวอเตอร์เชลลี่ก็ได้เริ่มต้นขึ้น โดยณขณะนั้นเขาอายุได้ 61 ปี และเขาก็ได้แต่งงานใหม่ โดยการพิจารณาคดีก็เหมือนกับของไมเคิลเลยค่ะ เจ้าหน้าที่ใช้หลักฐานเดียวกัน ใช้พยานคนเดียวกัน เหมือนกันแทบจะทุกอย่าง และก่อนที่ศาลจะอ่านคำตัดสิน เอเวลิน เธอก็ขอตัวออกจากห้องพิจารณาคดีไป เธอกลัวว่าคำตัดสินของศาลในครั้งนี้จะเหมือนกับคำตัดสินของศาลในครั้งก่อน แต่ปรากฏว่าในครั้งนี้ศาลได้ตัดสินให้วอเตอร์เชลลี่มีความผิดในข้อหาฆาตกรรม Jonh McCabe โดยเจตนา และถูกตัดสินให้รับโทษจำคุกตลอดชีวิต แต่ต่อมาในเดือนมีนาคมปี 2016 ผู้พิพากษาก็ได้ลดทอนโทษของเขาลง เป็นมีความผิดในข้อหาฆาตกรรมโดยไม่เจตนา เนื่องจากหลักฐานที่มีนั้นมีน้ำหนักไม่แน่นหนาพอค่ะ โดยเขาจะมีสิทธิ์ขอรับทัณฑ์บนหลังจากจำคุกไปแล้วเป็นเวลา 15 ปี และในอีก 5 เดือนต่อมา หรือในวันที่ 12 สิงหาคมปี 2016 เอเวลินเธอก็ได้เสียชีวิตลง และทั้งหมดนี้ก็คือความยุติธรรมที่ Jonh McCabe และครอบครัวของเขาได้รับหลังจากที่พวกเขาต่อสู้กันมายาวนานถึง 42 ปี และสำหรับวันนี้ปิมต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ